สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเตยจะมารีวิวรถนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Honda Civic ปี 2009 นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,800 CC นะคะ คันนี้จะเป็นตัว S เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ว่ามีคุณสมบัติหรือมีออปชั่นต่างๆอะไรนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งพิกัดร้านก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เต็นท์ทีทูคานะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่เต็นท์เรานะคะ อยู่ถนนโรจนะเลยนะคะ อยู่ติดทางเข้านิคมอุตสาหกรรมโรจนะประตู A นะคะ สังเกตง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยผ่านมาแถวนี้นะคะ หรือใครนะคะ ถ้าอยากมาดูรถสวยๆที่เต็นท์ของเรานะคะ แล้วมาไม่ถูกสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินส่งพิกัดร้านให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรถ Honda Civic คันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ มาดูที่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้ามาจากโรงงานเลยนะคะ ใสๆวิ้งๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ช่วยส่องสว่างในเวลากลางคืนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดมานะคะคันนี้นะคะแม็กจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะปุ่มไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านแก้มแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ แผนไปรอบๆเลย ว่าสีรถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะคะ ชอบหรือถูกใจนะคะ สามารถทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็น Civic ปี 2009 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นไฟแปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะโฉม FD สวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะประกอบไปด้วยไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 CC นะคะ เครื่องยนต์ i-VTEC นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ 2 จุดด้านหลังนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ในการถอยหลังนั่นเอง ดูรวมๆแล้วคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ รถปีลึกแล้วนะคะ แต่สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ใครสนใจหรือตามหาอยู่นะคะ แนะนำให้เข้ามาชมได้นะคะ ที่เต็นท์ทีทูคาของเราเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ว่ามีออปชันอะไรพิเศษพิเศษบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะของ Honda Civic จะสังเกตได้ว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ หัวไม่ติดเพดานเลย คนสูงกว่านี้ก็นั่งได้นะคะ เบาะสามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้เลยนะคะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ Honda Civic คันนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ ขึ้นไปนอนได้สบายเลยนะคะ กว้างมากๆเลย ระบบต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไล่มาจากด้านข้างเลย จะมีแอร์นะคะ ให้แยกซ้ายขวานะคะสำหรับผู้โดยสารกับคนขับนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมี แก้ใส่ของนะคะ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุ CD นะคะ อันนี้รองรับเลยนะคะ มี FM AM ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นในส่วนของระบบทำความเย็นนะคะ นี่นะคะ สามารถหมุนได้นะคะ ปรับระดับได้ตามชอบเลย ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของช่อง ใส่ของนะคะ ถัดมาระบบเกียร์นะคะ คันนี้นะคะ จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับขี่สะดวกสบายเลย และยังจะมีช่องตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับใส่แก้วน้ำนะคะ2แก้วได้สบายๆเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของ นี่เลย หน้าปัดเลขไมล์นะคะ จะมีอยู่2ช่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ จะบอก ระยะเวลาการใช้รถนะคะ นี่เลยเป็นเลขไมล์ หน้าจอจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีน้ำเงิน สวยๆแบบนี้เลย ถัดมานะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power multifunction นะคะ สามารถปรับระดับนะคะ เครื่องเล่นได้นะคะ โดยใช้เพียงแค่นิ้วโป้งของเราแค่นี้นะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลย ถัดมาด้านข้างนะคะ กระจกนะคะ สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย สามารถกดปุ่มนะคะ พับกระจกได้เลยนะคะ แบบนี้เลย สะดวกสบายในการใช้งานมากๆนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ เป็นปี 2009 นะคะ แต่ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ภายในรถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าระบบกระจกนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาชมได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ โดยรวมนะคะ ให้ดูโดยรวมภายในรถนะคะ ว่ามันสวยแค่ไหนนะคะ มาที่เบาะกันบ้างนะคะ เบาะผู้โดยสารนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่จะเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะ น้ำหกเช็ดได้เลยนะคะ เบาะด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ นั่งก็ได้ 4-5 คนสบายๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจ Honda Civic คันนี้นะคะ ปี 2009 สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เพิ่มเติมปรึกษาเกี่ยวกับสเปคคนซื้อนะคะว่า เราทำอาชีพแบบนี้อยู่นะคะ สามารถออกได้ไหมหรือว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีปัญหาเคยค้ำเคยติดบัตรเคยติดมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เราพูดคุยกันเป็นเคสๆไปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครชอบนะคะ Civic คันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องราคาโปรโมชั่นกันนะคะ สรุปด้านนอกกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถ Civic ที่เราพาชมไปสวยถูกใจคุณลูกค้าไหมคะ ถ้าสวยถูกใจนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ สามารถทัก inbox ทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคากันนะคะสำหรับ Honda Civic ปี 2009 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 247,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 247,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 4,700 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆเลย พอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะคะกันแดดกันฝนได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เต็นท์เราอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่ถนนโรจนะเลย อยู่ติดทางเข้าโรจนะประตู A นะคะ สังเกตง่ายมากๆนะคะ หรือใครนะคะไม่สะดวกเข้ามาชมหน้าร้านนะคะ แต่ว่าดูวิดีโอนี้แล้วสนใจนะคะ สามารถโอนจองผ่านเพจได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ของเรานะคะ ลูกค้าโอนจองผ่านเพจนะคะ ขั้นต่ำ500 บาทเท่านั้นนะคะ มีของแถมให้มากมายเลยนะคะ อยากรู้ว่าเป็นอะไรลูกค้าสามารถจองและรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะมาดูรถนะคะโอนจองผ่านเพจมาดูรถแล้วไม่ถูกใจหรือไม่ชอบตรงไหนนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ เราโอนจองคืนให้นะคะ ทุกกรณีเลยนะคะ และที่สำคัญโปรโมชั่นตอนนี้นะคะของร้านเรา ฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะ ดาวน์0 บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ หรือว่าตรวจสภาพรถยนต์ให้นะคะ จากศูนย์บริการเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คนที่คิดว่ารถปีเก่าแล้วจะมีปัญหาไหมในระบบของเครื่องและเกียร์นะคะ ร้านเรามีรับประกันให้นะคะ เครื่องเกียร์นานสูงสุด 6 เดือนเลยนะคะโปรโมชั่นจุใจแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าลืมโอนจองผ่านเพจมานะคะวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเต็นท์เรานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นค้าขายรับเหมาเกษตรกรนะคะ หรือพนักงานประจำนะคะ ออกได้ ลูกค้าสามารถทักมาปรึกษาได้นะคะ ว่าอาชีพของตัวเองใช้เอกสารอะไรในการออกรถบ้างนะคะ โอเคนะคะ ถ้าชอบย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 247,000 บาทนะคะ ผ่อน 4,700 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อเดือน ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็มาดูกันเยอะๆนะคะ เต็นท์ของเราอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ